ห้องสารภาพบาปห้าเปิดกว้างแล้ว ห้องสารภาพบาปแซดทับห้า ห้องสารภาพบาป เปิดกว้าง
เชิญเข้าได้
เริ่มขั้นตอนสารภาพบาป แซดทับห้า เชิญพูดเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณ
คุณพ่อโปรดอภัยที่ลูกก่อบาป คุณพ่อโปรดอภัยที่ลูกก่อบาป
สิ้นสุดการพิสูจน์เอกลักษณ์เสียงต่อต้านศาสนจักรเท่ากับต่อต้านพระเจ้าพลเมืองสองศูนย์หนึ่งแปดสี่
ว่าไงลูกพ่อ
กระผมฝันอีกแล้ว ฝันถึงสงคราม
เล่ามาลูกพ่อ
เราอยู่ในรังมัน เหมือนทุกครั้ง เขาล้มลง และ ลูกไม่แข็งแกร่งพอ
แล้วไงอีก
ลูกมีข้อกังขา คาใจ
ซาตานมาได้ในหลายรูปแบบ วิธีรับมือที่ดีที่สุดคือผ่านการพลีอุทิศตน และวันบำเพ็ญทุกขกิจ
ครับคุณพ่อ
ทีนี้ขอพระแม่สามรอบและอ้อนวอนพระเจ้าสี่ครั้งและพึงรำลึกต่อต้านศาสนจักร เท่ากับต่อต้านพระเจ้า
แม่
อย่าชี้ลูก
แม่หน้าคนนั้นเขาเป็นอะไรฮะ
เขาสักนะลูก
มันเจ็บไหมฮะ ทำไมคุยด้วยไม่ได้ฮะ
ห้ามคุยกับนักบุญพิฆาตนะ
ชั้นที่สิบหก
จะเป็นใคร
ผมชื่อฮิกส์ เป็นมือปราบจากออกัสติน
จะประสงค์สิ่งใด
มีแวมไพร์บุกจับลูซี่ไป น้องชายท่านเจ็บสาหัสบอกให้ผมมาหาท่าน
แล้วฉะนั้นล่ะ
ไม่รอด ลูซี่เคยพูดถึงท่าน บอกว่าท่านเป็นวีรบุรุษสงคราม บอกว่าถ้าเป็นเรื่องฆ่าแวมไพร์ท่านคือมือหนึ่ง ผมจะไปช่วยเธอ พาลูซี่กลับมา ก็เลยแวะมาบอกเผื่อว่าท่านอยากจะไปด้วยกับผม มีท่านไปด้วยผมคงอุ่นใจขึ้น แค่นี้แหละ
ขอบพระคุณที่ให้เข้าพบแบบกระทันหันเยี่ยงนี้
พระคุณเจ้าแชมเบอร์เรนได้ให้ข้อมูลสถานการณ์กับพวกเราแล้ว เราจะสวดให้กับครอบครัวของท่าน
ขอบพระคุณ ที่กระผมมาก็เพื่อขอให้บรรจุกลับเข้าประจำการ
เหตุผลคือ
นี่เป็นฝีมือของแวมไพร์
แวมไพร์ <laughs> เหลวไหลไม่มีรายงานเลยว่าแวมไพร์หนีออกมาจากเขตคุมพิทักษ์เห็นชัดอยู่ว่าเป็นฝีมือของโจรในแดนร้าง
แต่ชายหนุ่มระบุเช่นนั้นชัด
หนุ่มคนนั้นเข้าใจผิด ไม่มีมหันตภัยแวมไพร์แดนร้างเป็นสวงสวรรค์ของพวกไร้กฎหมายและคนทุศีลส่งสงฆ์ไปจัดการก็รังแต่จะเป็นที่น่าขบขันและสูญเปล่า ให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานในพื้นที่จะดีที่สุด
เอ่อ พระคุณเจ้าออเรลัส พระรูปนี้เคยสร้างคุณให้ศาสนจักรถ้าหากเราไม่ได้นักบุญพิฆาตป่านนี้เราคงจะโดน
เราทราบดีแล้วถึงผลงานครั้งนั้นพระคุณเจ้าแชมเบอร์เรน ขอบพระคุณ เชิญนั่งลงเถอะ
กระผมขอร้อง ขอออกตามหาหลาน
มีประเด็นที่ท่านต้องเข้าใจไว้นะ ความศักดิ์สิทธิ์ของกำแพงนี้ คือประกาศสิทธิ์ ชาวเมืองกำลังมีความศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมว่าศาสนาจักรสามารถปกป้องเขา ท่านจะสั่นคลอนศรัทธานี้มิได้
ศรัทธาในสิ่งลวงมีประโยชน์อันใด
การตั้งข้อสงสัยในอำนาจสังฆบดีเป็นสิ่งต้องห้ามสูงสุด หากท่านพยายามทำการใดเพื่อออกจากเมืองจะถือว่าเป็นการต่อต้านศาสนจักรท่านจะถูกถอดสมณเพศและถูกอัปหิออกไปในทันทีเข้าใจชัดเจนใช่ไหม เราถามว่าท่านเข้าใจชัดเจนหรือไม่หลวงพ่อ
ครับพระคุณเจ้า
รำลึกถึงคติพจน์ไว้ ต่อต้านศาสนจักรเท่ากับต่อต้านพระเจ้า
สักหน่อยนะ ไม่ต้องเหนียมอายหรอก ขอจูบสักจวด
ทำอย่างนี้กับมิตรสหายได้ยังไง
ขอร้องปล่อยฉันไปเถอะ
อยู่ในนั้นจะปลอดภัยกว่า ขืนปล่อยเธอออกมาเธอจะได้โดนจับฉีกเป็นชิ้นๆ
ลุงฉันเป็นนักบุญพิฆาต เขาต้องมาช่วยฉัน
ถามจริง ทำไมเธอถึงได้มั่นใจนัก
ลุงต้องมาหาฉัน ลุงต้องมาล่าแก
งั้นก็เป็นอะไรที่ ฉันรู้สึกว่ามัน เข้าทางเลย
คำสั่งเป็นประกาศสิทธิ์เสียใจด้วย
ผมสละทุกสิ่งเพื่อรับใช้เขา ตอนนี้ไม่ฟังกันสักคำ
สงครามจบไปนานแล้วท่านกับคณะหมดหน้าที่ไปแล้วนะ
มันยังไม่จบ ผมยังไม่จบ
ท่านไม่อาจจะตระบัดสัตย์เพื่อไปไล่ล่าพวกเศษเดนไม่กี่ตัวมันไม่ได้คุ้มกันเลย
ผมจำเป็น
นึกแล้วต้องเป็นอย่างนี้
ลบไปออกไปเลยนั่นไงเขาอยู่นั่น
ถ้าท่านออกไปไล่ล่าอีกมันอาจจะจุดกระแสความปั่นป่วนสารพัด ท่านต้องหัดมองภาพรวมเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่
นี่น่ะเหรอคือโลกที่ผมปกป้อง
เปล่า แต่นี่เป็นโลกสุดท้ายที่เหลืออยู่ ขอร้องล่ะ อย่าอุตริทำเรื่องโง่ๆอย่าลืมคำปฏิญาณ ต่อต้านศาสนจักรเท่ากับต่อต้านพระเจ้า
งั้นพระเจ้าก็พระเจ้าเถอะ